สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจนะครับ คือกลยุทธ์การออมเงินสำหรับพนักงานเงินเดือน โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมีรายได้จำกัดหน่อย อย่างแถวแถว15,000ต่อเดือนนี่ถือว่าท้าทาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เราหยิบข้อมูลมาจากบทความแนะนำชื่อ 10 กลยุทธ์เก็บเงินอยู่สำหรับพนักงานเงินเดือนครับ เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาเจาะลึกกันดูว่า วิธีคิดเทคนิคต่างๆ ที่เขาแนะนำเนี่ยมันมีหลักการยังไง แล้วจะปรับใช้ให้มัน work กับชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก 2 ข้อแรกที่คนพูดถึงกันบ่อยๆก่อน คือ #หักเงินออมอัตโนมัติกับ #อย่าตั้งเป้าออมใหญ่เกินไป แล้วค่อยๆ ขยายไปข้ออื่นๆกันครับ เอาล่ะ มาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะการสร้างวินัยเนาะ จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ เลย คือการทำให้การออมมันเกิดขึ้นเอง แบบไม่ต้องตัดสินใจซ้ำๆทุกเดือน แหล่งข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาก็ชี้ไปที่แฮชแท็กการหักเงินออมอัตโนมัตินี่แหละค่ะ หลักการง่ายๆเลยคือออมก่อนใช้ คือพอเงินเดือนเข้าปุ๊บเนี่ย การตั้งโอนอัตโนมัติไปบัญชีเงินออมทันทีมันมีพลังมากนะคะ อย่างตัวอย่างในบทความนะคะ คนเงินเดือน15,000ถ้าตั้งโอนเก็บสัก 2,000 บาท ก็ประมาณ 13%เนาะทุกเดือน สิ้นปีนี้ก็มีเงินเก็บ 24,000 บาทแล้วนะคะ แบบแทบจะไม่ต้องพยายามฝืนใจตัวเองเลย
ประเด็นเรื่องไม่ต้องพยายามเนี่ยน่าสนใจนะครับ มันเหมือนจะเชื่อมกับอีกข้อหนึ่งเลยคือ #อย่าตั้งเป้าออมใหญ่เกินไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือบทความก็ยกตัวอย่างนะ คนเงินเดือน15,000เนี่ย ถ้าไปตั้งเป้าโหดๆแบบเดือนละ 5,000 นี่มันอาจจะกดดันไปนิดนึง แล้วก็ล้มเลิกง่ายด้วยค่ะ
ครับครับ
การเริ่มที่สัก 10%หรือ 1,500 บาท อาจจะดูเหมือนน้อยนะคะ แต่มันค่อยๆ สร้างโมเมนตัมได้ดีกว่า
เหมือนการสร้างชัยชนะเล็กๆให้ตัวเองก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ คือจิตวิทยาเรื่อง small wins เนี่ยมันสำคัญนะคะ การตั้งเป้าที่ท้าทาย แต่แบบว่าพอเอื้อมถึง มันช่วยให้รู้สึกสำเร็จอยากทำต่อ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ แหล่งข้อมูลเขาก็เสนอแฮชแท็กกฎ 50 30 20 มาเป็นเหมือนกรอบความคิด
อ๋อ ไอ้ที่แบ่งเงินเป็นส่วนๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 50%สำหรับรายจ่ายจำเป็น 30%สำหรับสิ่งที่ต้องการ และอีก 20%สำหรับการออม ซึ่งถ้าคิดจาก 15,000 บาท มันก็จะแบ่งเป็น 7,500 4,500 3,000 บาทอะค่ะ มันดีตรงที่ไม่ใช่แค่เรื่องออมอย่างเดียว แต่มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมการใช้จ่ายทั้งหมด สร้างสมดุลให้ชีวิต แล้วก็ลดความซับซ้อนเวลาจะตัดสินใจเรื่องเงินด้วยค่ะ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วการจัดการรายจ่ายในชีวิตประจำวันก็ดูจะง่ายขึ้นนะครับ บทความก็พูดถึงเรื่อง #การลดค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่บางทีเรามองข้ามไป อย่างพวกค่ากาแฟทุกเช้า หรือค่าส่ง Delivery บ่อยๆ อะไรแบบนี้
อืม ใช่เลยค่ะ เล็กๆ น้อยๆ นี่แหละตัวดี
ครับ ในบทความเขาคำนวณให้ดูเลยนะว่า แค่ปรับพฤติกรรมนิดหน่อย เช่น ลดกาแฟแก้วแพงๆลง เหลือสักสัปดาห์ละ 2 ครั้งพอ อาจจะประหยัดได้เกือบๆ2,000 บาทต่อเดือนเลย
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
หรืออีกวิธีที่เขาแนะนำก็คือ #ทำอาหารกินเอง อันนี้ก็น่าสนใจ เทียบกับซื้อข้าวเที่ยงสมมุติวันละ 60 บาททุกวันทำเองอาจจะเหลือแค่ 20 บาท ประหยัดไปอีกเดือนละ 800 บาทได้เลยนะครับเนี่ย ไอสิ่งเล็กน้อยพวกนี้พอมันรวมๆกันแล้ว ผลมันเยอะเหมือนกันนะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือพลังของความสม่ำเสมอ แล้วก็ผลกระทบที่มันสะสมกันไปเรื่อยๆนะคะ การที่เราเริ่มตระหนักถึงรายจ่ายเล็กๆ พวกเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการฝึกกล้ามเนื้อการใช้จ่ายอย่างมีสติไปในตัวด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็จะง่ายขึ้นไปอีก ถ้าเราแฮชแท็กเปิดบัญชีออมแยกต่างหากไปเลย
อ๋อ คือการเงินส่วนนี้ออกไปให้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เงินส่วนออมมันถูกแยกออกไปชัดๆ ลดโอกาสที่เราจะเผลอแบบว่าดึงไปใช้อย่างอื่น
ครับ นอกจากจัดการเงินในปัจจุบันแล้ว การมองไปข้างหน้าก็ดูเหมือนจะสำคัญไม่แพ้กัน บทความเขาเน้นเรื่อง #การตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจนด้วย
ค่ะ อันนี้ช่วยเรื่องแรงจูงใจได้เยอะเลย
อย่างเช่น เก็บเงินเพื่อดาวน์บ้าน หรือจะเรียนต่อ หรือแม้แต่เป้าหมายระยะสั้นอย่างไปเที่ยว ในข้อมูลมีตัวอย่างนายจออยากไปเที่ยวใช้เงินประมาณ 10,000 บาท พอลองตั้งเป้าหมายเก็บเดือนละ 1,000 บาท มันก็เห็นทางชัดเจนขึ้น สร้างกำลังใจได้ดีกว่าการออมแบบลอยๆ ไม่มีจุดหมายนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ การเชื่อมโยงเป้าหมายกับการหลีกเลี่ยงอุปสรรคทางการเงินนะคะ บทความพูดถึงแฮชแท็กการหลีกเลี่ยงหนี้ฟุ่มเฟือยค่อนข้างชัดเจนเลย คือถ้าเรามองภาพรวมนะคะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ โดยเฉพาะหนี้บริโภคที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวถ่วงความก้าวหน้าทางการเงินเลยค่ะ ตัวอย่างนางชอที่เลือกเก็บเงิน 6 เดือนเพื่อซื้อทีวีแทนการผ่อน อันนั้นคือเขาเลือกที่จะไม่จ่ายดอกเบี้ย 1,500 บาท ซึ่งจริง ๆ เงินส่วนนั้นน่ะ ควรจะไปอยู่ในส่วนของการออมหรือการลงทุนมากกว่านะคะ
จริงด้วยครับ แล้วสำหรับคนที่มีกำลังหรืออยากจะเร่ง speed การออมให้เร็วขึ้น บทความก็มีเสนอทางเลือกเหมือนกัน คือ #การหางานเสริมเพิ่มรายได้
อืม อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีค่ะ
คือถ้ารายได้ส่วนเสริมตรงนี้ เราตั้งใจเอามาเป็นเงินออมทั้งหมดเลย มันก็จะช่วยเพิ่มเงินเก็บได้แบบอย่างมีนัยสำคัญเลย โดยที่ไม่ต้องไปกระทบกับค่าใช้จ่ายจากเงินเดือนหลัก
ใช่ค่ะ อย่างตัวอย่างนางซอที่ขายของออนไลน์ได้เพิ่มเดือนละ 2,000 บาท ปีหนึ่งก็เท่ากับมีเงินออมเพิ่มตั้ง 24,000 บาทนะคะ
ครับผม และเพื่อให้การออมมันยั่งยืน ไม่รู้สึกตึงเครียดจนเกินไป ข้อสุดท้ายที่บทความพูดถึงก็น่าสนใจคือ #การให้รางวัลตัวเองบ้างในงบที่จำกัด
ค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพื่อไม่ให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันขาดแคลนเกินไป การตึงมากไปอาจจะทำให้หมดไฟได้ง่าย ๆ การกันงบประมาณเล็กๆ น้อยๆ ไว้สำหรับความสุขส่วนตัวบ้าง มันช่วยรักษาสมดุล แล้วก็ รักษาแรงจูงใจในระยะยาวได้ อย่างนายชอนเราตัวอย่างเขากันไว้ 500 บาท แต่ก็ยังสามารถออมได้ตั้ง 2,000 บาทต่อเดือน
สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันบอกเราว่า ถึงแม้จะมีข้อจำกัดเรื่องรายได้ แต่การออมเงินก็ยังเป็นเรื่องที่ทำได้จริง หัวใจสำคัญ ดูเหมือนจะอยู่ที่การวางแผนที่ชัดเจน การสร้างวินัย อย่างเช่น ใช้ระบบอัตโนมัติเข้าช่วย แล้วก็การปรับกลยุทธ์ต่างๆ ให้มันเข้ากับตัวเราเองนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความสม่ำเสมอ แล้วก็การเลือกวิธีที่มันเหมาะกับจริต เหมาะกับสถานการณ์ของแต่ละคนจริง ๆ นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเป๊ะๆหรอกค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันไปนิดนึงนะคะ ลองถามตัวเองดูว่า นอกเหนือจากกลยุทธ์ทั้ง 10 ข้อนี้แล้วเนี่ย ถ้าให้เลือกเปลี่ยนนิสัยทางการเงินแค่เพียงอย่างเดียว ที่เราจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยแล้วมั่นใจว่ามันจะส่งผลกระทบเชิงบวก ต่อการออมของเราในระยะยาวได้มากที่สุด นิสัยนั้นมันจะเป็นอะไรคะ